ขนาด ห้า เมตรคูณห้า เมตร เป็นผืนเดียวใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ไม่เขียนอีกแล้ว
การเงินการงานโชคลาภความรักความสุขความสมบูรณ์ความแคล้วคลาดปลอดภัยมหายันประจำตัวเฉพาะบุคคล สวัสดีค่ะรักหยกนะคะ ตอนนี้นะคะรักหยกอยู่ที่สำนักงานมหายันรวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะคะรักหยกจะพาทุกๆท่านนะคะ มาชมความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ของผืนผ้ายันที่ท่านอาจารย์ไพโรจน์เขียนนะคะ ซึ่งเป็นผืนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่รักหยกเคยเห็นท่านเขียนมาเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้รักหยกก็อยู่กับท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ผ้ายันผืนนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์เขียนมาใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดเลย เป็นผืนเดียว แล้วก็ไม่เขียนอีกแล้ว เพราะว่าอยากให้เป็นตำนานนะแล้วก็น่าจะเป็นผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ นอกจากผืนผ้ายันผืนนี้จะใหญ่ที่สุดเท่าที่อาจารย์เขียนมาแล้ว มีความพิเศษแตกต่างจากผืนอื่นยังไงบ้างคะ
อันนี้มันมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากนะฮะ ขนาด ห้า เมตรคูณห้า เมตร แล้วก็ลงอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยได้ครบครันเกินร้อยเลย อันนี้นะ ถือว่า
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนโมทยะก็ เก้า ชั้นนะฮะ นาชาลิติหัวใจสิรี เก้า ชั้น ณ ร้อยแปด ทุกอย่างถือว่าครบหมดเลยใช้เวลาประมาณ สิบห้า วัน อย่างน้อยวันละ สิบ ชั่วโมง เขียนจึงเสร็จ เพราะฉะนั้นใครได้ผืนนี้ไปเนี่ยถือว่าครบเลยนะ แล้วใส่ได้ทั้งครอบครัว ถือว่าเป็นตำนานชิ้นเดียวนะที่ Mahayanruay ฝากไว้ เป็นตำนานของคนไทย เป็นตำนานของความเชื่อ และมีผืนเดียวจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เขียนอีกแล้ว
สุดยอดผืนผ้ายันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่อาจารย์ไพโรจน์เคยเขียนมานะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของผืนผ้ายันผืนใหญ่ที่สุดนี้นะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่รักหยกนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง นะคะ ก็สามารถนัดเข้ามาชม เพราะว่าผืนผ้ายันผืนนี้จะถูกปิดไว้นะคะ ดูแลรักษาอย่างดีต้องนัดล่วงหน้าเพื่อที่จะเข้ามาชมก็ติดต่อได้ที่รักหยกเลยนะคะ มีผืนเดียวในโลกค่ะ